สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราโรสคอน
ค่ะ วันนี้กลับมาเจอพวกเราอีกแล้วนะคะ Earn ค่ะ
อิงค่ะ
วันนี้เจอยากจะบอกว่าจากครั้งที่แล้วที่เจอะไปสั่งของใน
อืม
Shopee กับ Lazada มา ครั้งนี้หนูก็ได้สั่งมาบ้างเลย
กล่องเต็มไปหมด เต็มค่ายหมดแล้ว
ใช่ก็คือเห็นว่ามันดีไง เห็นเจแบบมันดีก็เลยแบบ
เออ
เอ้ย มันมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะเลยมันไม่ได้มีแค่นั้น
เออ
เราก็เลยแบบสั่งมาให้ทุกสั่งมาให้ทุกสั่งมาให้ทุกคน
โอ้แม่ <laughs> เกือบโดนหน้าแล้ว
โทษที มันตื่นเต้นสั่งมาให้ทุกคนดูอีกค่ะ
เออ
ว่าวันนี้เราก็จะมา
อืม
unboxing กันเลยเนี่ยรอส่งมาพร้อมกันเลยเนี่ย
เออ
ไม่รอช้าเริ่มเลยนำเสนอนำเสนอ
ไหม เอ้ยโอ้โหเบาๆก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เปิด
อ่ะตัวแรกก่อน ตัวนี้นะคะเห็นเป็นแผ่นๆสีเหลืองแบบนี้
อืม
มันคือ face mask อีกแล้ว
เฮ้ย
มันไปมาร์กหน้า
มาร์กหน้าตามเราเหรอ
เฮ้ย อันจะบอกว่าอันเนี้ยมันมันแบบมันมันหลากหลายมากเพราะอะไรรู้ป่ะคือมันจะบอกว่าในเนี้ยมันไม่ได้มีแค่สูตรเดียวพี่พี่คือมันจะมีทั้งหมดสามสูตร
เออเออไหนไหน เอ้ย ตายละ
Wrinkle Care ก็คืออันนี้สำหรับริ้วรอย
เออสีน้ำเงิน
นี่แบบพวกริ้วรอยบนหน้าทำให้หน้าเต่งตึง มีสามสูตรก็อย่างละสองใช่
เฮ้ยเก๋
ส่วนอีกสูตรหนึ่งก็คือเป็น whitening care ก็คือหน้ากระจ่างใส
หน้าขาวเลย ตื่นมาหน้าขาวเลย
นี่ไงเขาแบ่งคนละอันพอดีเลยส่วนอันสุดท้ายก็คือเป็นคนมีสิว
เฮ้ย
acne care เลยสำหรับคนที่มีสิวนะคะ นี่คือแบ่งใช้กับพี่ไว้คนละหนึ่งอัน
ขอบคุณ
แต่เขาบอกว่าไม่ให้หรอกขอเก็บมุมปิดไปก่อน
สั่งอ้าว ต่อไป อ้าว ของหนู หนูก็ต้องอธิบายสิคะ
อันนี้คือ Doctor JSK ใช่ไหม มันคือ whitening essence
ช่วงนี้แบบหน้าต้องดีอะเนาะอืมเฮ้ยดูดี
ก็คือกระจ่างใสแพคเกจจิ้งแบบนี้ค่ะทุกคน
ดูดีเลย
นี่ เปิดออกมาจะเป็นหัวปั๊มแบบนี้ อืม ขอบคุณ
ต้องต้องสองสามปั๊มหน่อยเพราะมันยังใหม่อยู่เออ
เฮ้ย
อ่ะ
กลิ่นหอมมากชอบ เอาไปใช้เลยตอนนี้
อ่ะ
ชอบมาก มันเป็นเนื้อที่แบบ
เฮ้ยมันดีนะถ้ามันไหลอ่ะ
ใช่ ฮะ
ไม่ มันจะได้ไม่หนักหน้าเราไง
ใช่มันไม่หนักนะ มันเป็น essence ที่แบบใสๆ ไม่ไม่ไม่ใช่เจล
เออ
แล้วก็ไม่ใช่ครีมอะไรที่น้ำน้ำหน่อย
ต้องลองต้องลอง ต้องลอง
จริงๆ คือแบบซึมไปกับผิวแหละด้วย
เฮ้ยเอ้ย ตรงนี้ได้กลิ่นหอมแล้วนะ ได้กลิ่นนะ
ปึ๊บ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 
เฮ้ย บ้าบอ
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
เฮ้ย หมดแล้วเหรอ
หมดที่ไหนล่ะมีตั้งสี่กล่องเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาปะบ้าจริงอะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
เป็นเซตว่าเครื่องสำอาง
อันนี้บ้านที่เจ๊สั่งอะ
แหม ฝากสั่งนิด ฝากสั่งหน่อย
มา อันนั้นคืออะไรเจ๊เปิด
เฮ้ยสวยนะ
เอ้ย สีชมพู น้องหมวย เอ้ยเหมือนกับเจ๊เลยนี่ข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน
เออ อ่ะ ให้กล้องดู มันเป็น cushion
มันคือ cushion ที่เป็นพับอย่างนี้เนาะ
มาเปิด tap tap ไปนะจ๊ะ มือ Earn ไหม
ได้
อ่ะ ลอง บักเฮ้ย มันได้
เอ้ย มัน มันมันคน
รู้สึกยังไงรู้เอ้ยบ้า มันไม่ขาวเนี่ย
มันไม่ขาวเกิน มันไม่ขาวเกิน
กลืนผิวแล้วปะ
เกินผิวแล้ว
กลืนแล้วใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวหนูใช้เลย
มันหนักปะไม่หนักใช่ปะ
ไม่หนัก มันไม่หนัก
เออ อันนี้คือติดทน กันน้ำ กันเหงื่อ คุมมัน เออ หน้ามันก็จะไม่แคลกสะดวกใช่ใช่
เฮ้ยให้งานผิว
มันสะดวกต่อการที่แบบ อ่ะ เร่งรีบ โอเค
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ อันนี้คือลิปสติก สีชื่อว่า So Pink วิญญาณฉันเป็นสีชมพูอะตุ๊ตู
เฮ้ ย เป็นไง
อืม อืมดี
เออ
หอม ชอบ
เออ
มี shimmer นิดหน่อย และอีกด้านหนึ่งนะคะทุกคนมันคือลิปสติกสีบาร์บี้มากจริงๆ
อืม เฮ้
เกินไปไหมเกินไปไหม
ย เออไปของ Earn
ไหนอันตัวสุดท้าย นี่ อันนี้คือมาสคาร่าทุกคน
Beauty Blogger
ตุ๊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 
เอ่ออันนี้คือมันกันน้ำกันเหงื่อเหมือนกัน
นะคะ ใช่
มันทำให้ขนตายาวขึ้น อันต่อไป
ใช้ด้วยกันได้เจ๊คอเนี้ยมันคือ
อืม
Double Kill Long Wear Eyeliner
เฮ้ย long wear เลยเหรอ เฮ้ย Beauty Blogger ว่ะ
ตึงๆ นี่คือทุกคนดูหัวเขา หัวแหลมมากเรียวยาวก็คือเป็นเส้นแบบ
เออเออ เส้นเล็กเรียวอืม
เส้นคมๆไปเลยนะอะไรเงี้ย จะขีดให้ดู
ความดำ ความดำ
ให้ดูเลยว่าคือแบบ มันไม่มีขาดตอนเลยทุกคน แล้วคือมันเป็นเส้นที่แบบคม
อืม เอ้ย
อันนี้มันคือ Shower Beauty คืออะไรอ่ะ
อืม มันคือที่ล้างหน้าเหมือนกัน อ่ะ เปิดให้ดู เปิดให้ดู บีบโฟมใส่นี้เข้าไป แล้วก็ใส่ชุบน้ำ ดีดี
อุ้ยนี่มาก
นี่คิดว่าถ้าใส่น้ำไปมันก็น่าจะพองกว่านี้นิดนึงนะนะ
ใช่ แพ็กเกจจิ้งน่ารักอยู่ก็คือเขาอะใส่ใจยันแพ็กเกจเพราะว่าคือว่าถ้าเราใช้มันจะเปียกใช่ไหมมันจะอยู่ในห้องน้ำดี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 พิมพ์ใช้ด้วย
โอเค ไป กล่องต่อไปจ้ะ มา
ตาดาดานอันนี้คือวิตามินซีไบรท์มันคือเซรั่มโอ้
วิตามินซีอืม เฮ้ย สีสวยมากเลยนะ
packaging เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เฮ้ยเนื้อเป็นเนื้อใส ใสแจ๋วเลยทุกคนแต่กลิ่นอะ
เจลป่ะ
วิตามินซีใช่ คือคือซึมผิวลงเร็วมาก อันเนี้ยช่วยเรื่องกระจ่างใสโดยตรงไป ก็คือหลังล้างหน้าเช็ดโทนเนอร์เสร็จปุ๊บ ต่อด้วยเซรั่มตัวนี้ใช่
ทาเลยจ้ะ ตัวเดียวก็จบได้นะ พูดถึงถ้าสมมติว่าใครขี้เกียจทาเยอะๆอะ
จริง จริงเพราะว่าต่อไปนะคะ
เฮ้ยหรูหราหมาเห่า
อันนี้หนูนำเสนอให้เจ้เลยนำเสนอให้เจ้เลยเพราะว่ามัน
สะท้อนแสงมากเลยนะ ทำไมอ่ะ
stop age
บ้าบอ เออเพิ่งอายุสิบสอง
จริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องคนอายุมากใช้นะคนอายุเท่าเราก็ใช้ได้
เออ
นี่ด้านในนะคะโอ้โห
อ่ะเปิด
เงายันแพ็กเกจด้านในคือส่องไปกระจกได้เลยทุกคนดู
เฮ้ยดูดีนะ
นี่ stop aging นี่ข้างในเนื้อครีมแบบนี้ค่ะทุกคน เนื้อขาวหิมะเลย
เฮ้ยมันดูดีนะ
นี่เราจะป้ายครีมไปบนนี้ คือเนื้อครีมมัน มันมันมันแบบไม่หนา
เอ้ย แต่มันรู้สึกดีอะ
แต่มันหอมอะชอบ
แต่มันแต่มันรู้สึกดีนะ
กล่องสุดท้าย
กล่องกล่องใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย เอ้ย อันนี้น่า อันนี้น่า
เอ้ยอันนี้หนักมากเอ้ยเอ้ยนำเสนออันนี้ก่อนเลยนำเสนออันนี้ก่อน
เอาออกมาออกมาเลย
ตาดา
เฮ้ย
Natural Snail Skin Care นะคะก็คือผลิตภัณฑ์อันนี้ทำมาจาก
เออ
snail ก็คือหอยทาก มีตั้งแต่โทนเนอร์
เฮ้ย
emulsion แล้วก็ครีม มันมันมันคุ้มมากทุกคน มันคุ้มมาก มันคุ้มมาก
อ่ะไหนดูเนื้อครีม
ไหนเจ๊เริ่มที่ตัวแรกดีโทนเนอร์
อ่ะ เออ
เอ้ย เนื้อโทนเนอร์ก็จะแบบน้ำๆหน่อยเนาะ
จริง
Emotion ก็คือพอเช็ดโทนเนอร์เสร็จหรือตบโทนเนอร์เสร็จต่อด้วยอันนี้เลย แล้วสุดท้ายอันนี้ก็คือครีมเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้น โอ้โห หนืดทุกคนแล้วเขามีแบบพกพาให้ด้วยน่ะ
เกือบทั้งหมดแหละ
คือสองอันเนี้ยโทนเนอร์กับ
เออ
Emotion
อาจจะแบบ เอ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
เอาอีกเอาอีก
ใช้เราไม่แพ้แน่นอน
มันคุ้มมากเซตนี้ทุกคนต้องซื้อแล้วโอเคค่ะ
นี่ละ
ตัวต่อไปคืออะไร
อันต่อไปเอามา เดี๋ยวหยิบให้ โอ้ยอันนี้เยอะเลยนะ เออ
เฮ้ย มาอีกแล้ว หลายสูตรอีกแล้ว นี่
เฮ้ยเก๋
อันนี้นะคะไปอย่างรวดเร็ว Snail อันนี้นะคะจะเป็น Essence Mask น่าจะเพิ่มความชุ่มชื้นที่ได้จากหอยทากใช่อันนี้อันต่อไปนะคะเป็น
เออ ทับทิม
เออ เป็นแบบทับทิมที่กระจ่างใสหน้าอมชมพู อันต่อไปนะคะเป็นคอลลาเจน อันนี้ก็สร้างคอลลาเจนให้กับผิว อันนี้ก็คือเป็นเลมอน อืม เนี่ย ก็คือหน้ากระจ่างใสอีกแล้ว
เออ
ส่วนอันสุดท้ายเป็นบลูเบอรี่ Essence อย่างนี้นะคะ ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้น เซตนี้ก็คือเอาไปเลยปังๆ อ่ะที่แบบ
แต่ละสภาพผิวแต่ละวันคือมันไม่เหมือนกัน เราก็ต้องเลือก่ใช้สูตรที่มันแบบว่าเหมาะกับสภาพผิวณตอนนั้น
ใช ตอน
เออ
ใช่อันต่อไปคืออะไร
อันต่อไป
ลองดูเอ้ย
สครับผิวปะ
ตัวนี้นำเสนอ ตัวนี้ก็คือแพดนะคะ ตัวนี้นะคะเขานะคะ บอกว่าอันนี้ใช้แบบเช็ดหน้าเพื่อขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว
เฮ้ยดูดีนะไม่ได้เล่นๆนะ
ดูดี ดูดี
เฮ้
เป็นแพดแบบนี้
ย
เดี๋ยวจะทำให้ดู
มันจะเป็นตุ่มๆอ่ะทุกคนอีกฝั่งหนึ่งมันไม่
เหมือนเนื้อสครับใช่
มันไม่เป็น
ด้านหนึ่งเขาไว้ขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว อีกด้านหนึ่งเขาไว้เช็ดบำรุง เพราะว่ามันนิ่ม
เอ้ยเก๋
ใช่
ก็คือไม่ขัดแรงขัดเบาๆมันก็ออก
ใช่ขัดเบาๆ
เพราะว่าเขาทำมาให้แล้ว
ขัดตามซอก
ปึ๊บเอ้ย
เช็ดออก
ดีนะ
เช็ดออก
ไม่ระคายเคืองนะ
จริง หมดแล
เฮ้ย
้ว
บ้าบอสี่กล่องเปิดเพลินมาก ไปซื้อจากไหนมา ไหนบอกเขาไปเผื่อเขาอยาก
ก็คือก็คือจากร้านนี่อะไรนะ Cash Me Korea คือเข้าไปดูได้
เออ search ใช่ไหม search เข้าไป
มันมีแบบเยอะมากแบบให้ทุกคนเลือกนะคะ แล้วก็กดสั่งใน Shopee Lazada ได้เลย
เกือบทุกอันในเนี้ยเราซื้อจาก Cash
ใช่ แต่มันมีอันนึงที่มันไม่ใช่ก็คือไอ้ที่แบบล้างหน้า
นี้แต่ว่าอืม
เราซื้อจากใช่อยากจะบอกว่าใครเนี่ยที่อยากมาดูของจริงเราก็มีเหมือนกันนะคะ
Shower Beauty เออ
เพราะว่าร้านนี้นะเขาขนมาหมดเลยที่งาน เค บี อี นะคะ ที่ Union Mall นะคะ
อื
วันที่
ม
สามสิบ ตุลาถึงวันที่ เก้า พฤศจิกา ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึง
อืม โอ้
สี่ทุ่มเลยค่ะทุกคน
เฮ้ย จุกมากนะ
ทั้งวันไปเลยก็คือไปเดินดูเลยว่าชอบอันไหนปุ๊บกลับมาบ้านกดสั่งหรือกดสั่งตรงนั้นเลยก็ได้นะ
เออ ได้
เราจะกลับมาเจอกันอีกคอนเทนต์อะไรนะคะอย่าลืมติดตามเนาะ
ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย